อ่าที่คุณบอกว่าเลนส์มันก็จะบางลงหน่อยนึง
ค่ะ จะอยู่ที่หกพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
อ่า หกพันเท่าไหร่นะคะ
หกสองเจ็ดศูนย์จ้ะ
หก
โอ้ย
สอง เจ็ดศูนย์
จ้ะ
โอเคแล้วกี่วันเสร็จคะ
ประมาณห้าถึงเจ็ดวันค่ะ เพราะว่าค่าสายตาค่อนข้างที่จะเยอะต้องใช้เวลาในการขับค่ะ
โอเค หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ
ลูก ลูกค้าสะดวกมัดจำ
อืมแล้วก็เดี๋ยวมัดจำ มัดจำคะ
สะดวกมัดจำครึ่งหนึ่งหรือว่าเท่าไหร่ดีคะ
เอามัดจำครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
จะเอาเป็นมัดจำสามพันหรือสามพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทคะ
สามพันก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้าพร้อมที่จะสแกนไหมคะเดี๋ยวหนู กด คิว อาร์ ให้ค่ะ
เออก็ ก็ให้น้องอ่ะเอาเอาถ่ายเอาเอามือถือน้องชายอ่ะถ่าย คิว อาร์ code แล้วก็ส่งมาให้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้าพร้อมแล้วเนาะ
อ่าโอเค อ่าค่ะส่งมาได้เลย
ค่ะ ขออนุญาตวางนะคะ
อ่า ได้ค่ะ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
โอ้ยกู เกรงใจพี่เขาก็ต้อง
พ่อเกรงใจแต่เราไม่เกรงใจนี่
นาน
ในเมื่อพนักงานเขาแนะนำขนาดนี้แล้ว นะพี่เนาะ นะคะ
ถ้าเขาโอนเราขอดูสลิปหน่อยนะคะ
อ๋อครับ
โอเค บอกพิมพ์ไปว่าส่งสลิปให้นั่ม <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ให้ มาทาง ไลน์ด้วยนะครับพ่อเรียกเขาว่าอะไรเอื้อยเหรอเอื้อยหรืออ้าย
ก็เรียกพี่เออพี่พี่ยิบ
ส่งสลิปมาทางไลน์ด้วยนะครับพี่ได้ไหม
พี่ยิบ
พี่ยิบ
พี่ยิบครับ
นะครับพี่ ทางร้านเขา จะขอ ดู ครับ อ่ะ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  ในท้ายที่สุด
วีโวไม่สู้ประหยัด เงินกว่าจะหาได้มา
มันไม่ใช่เงินเรานี่
อ่าทีนี้ไม่ได้เราต้องโหบเขาโหบเรา
เออ พี่ถ้าเราไม่ได้ซื้อแว่นจากท็อปอย่างเงี้ยเราไปซื้อจากที่อื่นแต่ให้ท็อปเขามาทำให้เช่นเลนส์หักอะไรเงี้ยเขารับไหมหรือว่าไม่
เขาจะไม่ได้รับเพราะว่าเคยมีประเด็นตรงที่ว่าพนักงานปรับแต่งทรงให้แล้วแต่มันเกิดหักคามือพนักงานพนักงานเลยต้องเป็นคนดูแล
เขาจะไม่รับ
ใช่
อ๋อ
จ้ะจากกรุงไทยนะคะ
เดี๋ยวดูซิ
เดี๋ยวรอรับบิลใบเสร็จสักครู่นะคะ
อุ้ย ซื้ออะซื้อให้มันดีๆไปเลย เราอย่าไปงกกับสิ่งที่เราไม่ควร นะคะ
ยอดมันหกพันเท่าไหร่ครับ
หกพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
เราก็จะเหลืออีกสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่าอีกครึ่งหนึ่งเขาก็ต้องโอนให้พ่อแล้วพ่อก็ต้องไปกดมา ให้ทางร้านในวันที่มาเอา
ไม่เป็นไรก็มารับแล้วก็ให้โอนให้ทางร้านอย่างอย่างวันนี้ก็ได้ แล้วโทรบอกเขา
ถ้าถ้าเขาไม่ว่างอ่ะ ตายนะ
เดี๋ยวหนูขอวัดจุดขอกลางๆสักครู่นะ แว่นพอดีแล้วนะคะ
ก็อ่าตัวนี้
แล้วพี่ขอหน่อย
เออของใครเนี่ยเอามาวาง
อ่าของตัวเองเนี่ย
อย่าให้รู้นะ
ร้องเพลงเหรอ
ใช่ ระหว่างเดินมาก็ร้องอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
อืม
มันเหงาอะพี่แบบอืม
อืม น่าเห็นใจ
เราก็ไม่ค่อยมีเพื่อนไงเราก็ทำมาบ้าบอของเราไป
อ่า
เราไม่ต้องแคร์ใคร
เดี๋ยวถอดแว่นออกให้ดูนะคะ ถ้าเจ็บบอก ร้อยหกสิบ เราสวมแว่นตัวนี้ให้ดูนะคะ ลูกค้ามองตรงนะแว่นหลวมอะไรไหม ถ้าใส่เลนส์ไปอีกมันจะหนักนะ
เข้าใจครับ
เดี๋ยวหนูให้ที่ล็อกหลังหูไปฟรีนะ
อ๋อ
มองตรงนะคะ
เอาลองใช่ไหมลองขาลองอะไรเงี้ยกลัวจะเจ็บ
อ่าใช่ มองตรงค่ะ เบิกตาให้หนูหน่อยนะคะ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวถอดแว่นตรงนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวช่วยหนูประคองเครื่องหน่อยนะคะ ตรงนี้จะแนบกับตรงจมูก อ่าเข้ามา ตรงนี้จะแนบตรงจมูกเห็นแสงสีเขียวไหม
อ่า
เอาหน้าออกได้เลยจ้ะ สามสิบสองสามสิบ อย่าเพิ่งใส่แว่นนะคะ
ฮัลโหลครับ
สี่สิบยี่สิบ
กำลังวัดเผื่อเขาจะมีที่รองไงหูเพราะน้ำมันรับน้ำหนักเยอะเยอะอาจจะที่รองหูรองอะไร
เปิดกล้องเปิดกล้องสิ เปิดกล้องให้เขาดู
อันนั้นเขาแถม
อ่าเขาแถมมา
อืมก็ก็ดูขามัน
อืม
ไม่ต้อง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 เปิดกล้องหรอก
<laughs>
เออก็ก็ดีก็ดูดูขาแว่นก็ให้มันโค้งแบบรับหูหน่อยเพราะว่ามันจะได้ไม่หล่นง่ายเวลาก้มอ่ะ
อืม นี่มันแนบหูนะพี่ลองก้มลองอะไรดูก็ได้
อืมนั่นแหละ เออก็ต้องดูให้เขาปรับให้มันเข้ากับหูได้เพราะว่าบางทีขาแว่นลักษณะแบบเนี้ยมันมันปรับได้มันดัดได้ถ้ามันเข้ากับหูเรามันเป็นถ้ามันมันตรงมากเนี่ยเวลาเราก้มมันจะหล่นจากหูไง
นะครับ
เออแล้วนี่เลิกงานมาบอกเลยว่าออกมาจากบ้าน
ออกมาจากบ้านนะ
อืมอืม โอเคถ้าวันไหนมารับเรียบร้อยแล้วก็โทรมาบอกนะจะได้โอนตังค์ให้ที่เหลือเด้อ
อืม อืม อ่าครับครับ ครับครับอืม
โอเค
ครับ
อ่ะเท่านี้ละจ้ะ
ครับ
กลับบ้านปลอดภัยจ้าสวัสดีจ้า
ดีครับ
เราใส่แว่นให้หนูนะคะ ลูกค้ารอสักครู่นะ ลูกค้ามองตาซ้ายดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ไม่มองไม่มองมือนะคะ มองตานะคะ ลูกค้าเอ็นหัวฝั่งนี้หนูนะ เส้นสุดท้าย ตาข้างนี้ค่ะ อันนี้ยังให้หนูเลยหนูนัดประมาณเจ็ดวันนะ
เออ
น้ำหนักเลนจะหนาหน่อยหนูกลับ
เข้าใจครับว่ามันสั้นเยอะเข้าใจ
หนูหลับหนูกลับไปที่ค่าสายตาเดิมหนูจะให้หนูประมาณเจ็ดห้าศูนย์
อ่าครับ
แล้วใบแล้วใบรับแว่นก็อย่าทำหายล่ะ
อ๋ออ๋อครับครับ
เออใบรับของห้ามทำหายหรือไม่ก็ถ่ายรูปไว้
อืม อ๋อครับครับ
เผื่อไปทำหายจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเรามารับแว่นตามนี้นะมัดจำไว้เท่านั้นเท่านี้
ครับ
โอเคทำอะไรให้รอบคอบอ่ะ
ครับผมครับ
อืมอืมอ่าโอเคเท่านี้นะ
ครับ
อ่า
จะขึ้นรถมาขึ้นพอขึ้นมาก็
ตรงนี้จะเป็นบิลใบเสร็จใบแรกที่เป็นบิลมัดจำเพราะว่า
ทีนี้พอออกมาก็
อ่าครับผม
เราต้องเอาตัวเลขตรงนี้ไปสั่งแลบนะคะ
มาขึ้นรถแดงขึ้นรถแดงแล้วก็มาขึ้น
อ่า
ตรงนี้จะบอกราคาเต็มอยู่ที่
รถธรรมศาสตร์
หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท มัดจำวันนี้ สามพัน พอวันมารับจะเป็นสอง
ครับ
สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเขาจะเคลียร์กรอบเคลียร์เลนให้ของ
ใช่ครับ
ใครบอก
แถมมีอะไรบ้างหักเงินมัดจำก็ชำระตามที่แจ้ง
อ่า
เมียบอกว่าออกมาอยู่ห้องไอ้สิงกัน
ส่วนตรงนี้หนูจะใช้เบอร์นี้ในการโทรไปศูนย์สามห้าเก้าห้าศูนย์หกศูนย์สาม ถ้าเห็นเป็นเบอร์ ศูนย์สาม รับหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนาะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะแจ้งรายละเอียดให้นำบิลใบนี้มาด้วยนะคะ
อ่า ครับ
เออ เอาตังค์ไปให้มันค่าเยอะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลืมอะไรเปล่าไม่ลืมเลย
ค่าเยอะแพง ก็มันเล่นมีดกัน
วางยัง
ก็เลยบอกมันว่า
หืม
ถ้าใครถามเมียบอกว่าเล่น
อะไร
วางยังน่ะ
มีดกัน
เอาเลยต้องวางเลย
เอาเปิดหน่อยดิวะ
อะไรก็ว่าไป
เพิ่งปิดเน็ตเมื่อกี้
เขายังไม่วางเลย
จีน
เขาจะให้พ่อวาง
อ่ะ
แบบว่า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แย่งจับมีดไปมา
โอ้ย
วางเลยใช่ไหมกด
กดวางสิ เรียบร้อย